คู่แรก เชลซีเจอเรอัลมาดริดผมอธิบายก่อนว่าทำไมแม้จะไม่มี away goal แล้วการเล่นเป็นทีมเหย้าในบ้านเนี่ยยังเสียเปรียบอยู่ เพราะว่านัดแรกเนี่ยมันเท่าเทียมกันหมด มันยังไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับ มันยังไม่มันวางแท็กติกลำบาก มันยังไม่รู้ว่าจะมาเล่นยังไง มันมีผลในเรื่องของการวางวางแผนนะถ้าสมมติเสมอกันไม่เป็นไรนะครับ ถ้าสมมติเราแพ้ก่อนนัดสองเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราต้องมาเปิดเกมรุก ถ้าสมมติเราชนะก่อนนัดสองเราก็รู้แล้วเราไม่จำเป็นต้องเร่ง ส่วนบีบไปเขามาเร่งใส่เราในบ้านเราได้ บวกกับถ้าสมมติมันเสมอจริงๆอ่ะช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยมันไม่มีgolden goal ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันได้เล่นในบ้านเรา รวมถึงยิงจุดโทษก็ได้เล่นในบ้านเรานะครับ มึงดวลจุดโทษกันที่แฟนบอลพวกเราเนี่ยโหเขาได้เต็มสูบรบกวนเขาได้เต็มสูบแม้มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่ได้มีผลเท่า away goal แต่มันก็มีผลนะครับ การเล่นในบ้านนัดแรกเนี่ยเสียเปรียบมาก การเล่นในสถานที่ที่ได้เปรียบโดยที่เรารู้ว่าเราจะวางแท็กติกยังไงเนี่ย ยังไงก็ได้เปรียบกว่า นั่นแหละ คือสิ่งที่ผมจะอธิบาย เชลซีเจอเรอัลมาดริดเนี่ย คือเชลซีอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตอนนี้มีปัญหานิดนึงนะในเรื่องของการทำเกมรุก ใช่ไหมครับ อย่างนัดเจอนิวคาสเซิลเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหกว่าจะได้นี่กว่าจะได้นี่ลำบากมากนะครับ กว่าจะได้ประตูชัยหรืออะไรเงี้ยณเวลานั้นเราไม่รู้ว่าแบ็คเชลซีจะพร้อมขนาดไหนนะครับบวกกับปัญหาภายในปัญหาเรื่องเจ้าของใหม่ปัญหาเรื่องโรมันอับราโมวิชหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่ามันรบกวนสมาธิเยอะนะครับแม้ในลีกเขาจะค่อนข้างจะเกือบเกือบจะลอยลำแล้วด้วยซ้ำนะครับเกือบเกือบจะลอยลำแล้วลุ้นแชมป์ก็คงไม่ได้ลุ้นแล้วแหละ top four ก็ไม่น่าจะหลุดใช่ไหมต่อให้แย่ไงก็ไม่น่าจะหลุดนะครับน่าจะประคองไปได้สบาย เขาก็น่าจะโฟกัสแชมเปี้ยนส์ลีกเต็มที่บวกกับคู่ต่อสู้เป็นเรอัลมาดริดเนี่ยเรอัลมาดริดตอนนี้สำหรับผมผมว่าโมเมนตัมมันมามากๆเลยนะครับมากกว่าเชลซีแน่นอนนะครับถ้าเราดูจากฟอร์มเรอัลมาดริดจริงๆยิ่งเขาแบบเพิ่งผ่านปารีสแซงต์แชร์กแมงมาด้วย แล้วก็ในลีกเขาก็นำจ่าฝูงใช่ไหมครับบวกกับล่าสุดก็ชนะมายอร์ก้ามา สามศูนย์เรอัลมาดริดเนี่ยชนะติดต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านัดติดต่อกันแล้วนะเวลานี้นะครับผมว่าคู่นี้ผมให้เบียดเบียดกันอะเอียงไปทางเรอัลมาดริดนิดนึงนะครับผมว่าสูสีมากๆเชลซีน่าจะมารับและโต้กลับที่เล่นกับแมนซิตี้รอบชิงเหมือนที่เล่นอะไรเงี้ยนะครับ คงจะไม่ได้มาเปิดแลกเยอะนะครับคงมันเน้นรับเน้นครองบอลแล้วก็โต้กลับไปริมเส้นนะครับบอลทะลุยาวๆไคฮาแวร์ตเนี่ยน่ากลัวเกมแบบเนี้ยผมบอกให้นะเกมกับเรอัลมาดริดอย่างเงี้ยถ้าเชลซีอยากผ่านเข้าไปได้ต้องโฟกัสหลังให้เหนียวนะครับแล้วก็ให้ไคฮาแวร์ตเนี่ยเล่นให้ดีมากเล่นให้ออกอ่ะนะครับไคฮาแวร์ตจะน่ากลัวมากนะครับเกมแบบนี้เลยใช่เลยนะครับเมสันเมาท์ไคฮาแวร์ตพวกนี้ต้องโฟกัสเลยนะครับถ้าสองคนนี้เล่นไม่ออกเนี่ยผมว่าลำบากแล้วนะครับเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูว่าจะยังไงนะครับส่วนฝั่งเรอัลมาดริดตอนนี้นี่ โมเมนตัมมาสุดๆนะครับบวกกับได้เล่นไปเยือนก่อนเนี่ยผมว่ามันได้เปรียบจริงๆนะครับต่อให้แพ้นัดแรกยังได้เปรียบเลยคือตอนนี้เบนเซม่าเนี่ยกำลังมาถูกไหมครับเบนเซม่ากำลังมาแล้วก็โมดริชก็มีความเก๋ามีอะไรพวกนี้คู่นี้ผมให้เอียงเอียงผมให้มาดริดหกสิบเชลซีสี่สิบแล้วกันโอกาสเข้ารอบมาดริดหกสิบเชลซีสี่สิบนะครับโอกาสเข้ารอบน่าจะน่าจะประมาณนี้สำหรับคู่นี้นะครับให้ให้จิ้มไปที่มาดริด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเชลซี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คู่สองแมนซิตี้แอตเลติโกมาดริดเอาจริงๆถ้ามองกันตรงๆยังไงแมนซิตี้ก็เหนือกว่าแอตเลติโกมาดริดเยอะคือผมมองไอ้แอตเลติโกมาดริดที่ผ่านแมนยูมามันก็ไม่ได้เหนือกว่าแมนยูขนาดที่แมนยูสู้ไม่ได้นะคือมันแค่คือด้วยศักยภาพอะผมว่าแมนยูสามารถผ่านผ่านแอตเลติโกมาดริดได้แต่ว่าด้วยแท็กติกด้วยวิธีการเล่นของดิเอโกซิเมโอเน่เนี่ยแหละนะครับมันทำให้แมนยูลำบากนะครับคือถ้ามันไม่มีปัจจัยอื่นอะไรมาถ้าแมนซิตี้เล่นเป็นตัวเองยังไงแมนซิตี้ก็น่าจะกินแอตเลติโกมาดริดเพียงแต่ว่าปัญหามันคือไอ้เกมเนี้ยมันเสือกมาเกิดก่อนแล้วก็หลังแมตช์ที่แมนซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลทันทีนะครับก็ต้องดูว่าวัดใจเป๊ปว่าจะอินดี้หรือเปล่าถ้าอยู่ดีๆเป๊ปอินดี้นะครับก็มีสิทธิ์เจอแอตมาดริดตบได้เหมือนกันนะถูกไหมถ้าสมมติอยู่ดีๆเป๊ปอินดี้อ่ะเป๊ปในอินดี้เหมือนนัดที่เจอลียงตบหรือนัดที่แพ้เชลซีนัดชิงอ่ะไปอยู่ดีๆพะวงนัดกับลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าแมนซิตี้จะโฟกัสแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าพรีเมียร์ลีกเพราะพรีเมียร์ลีกเขาได้มาเยอะแล้วเขาเป็นถ้วยที่ถวิลหาที่สุดนะครับไม่ว่าจะชีคมันซูจะเป๊ปเนี่ยถวิลหาถ้วยนี้แล้วแม้เควินเดอร์บรอยน์อยากมาสัมภาษณ์อะว่ายังไงพรีเมียร์ลีกก็สำคัญกว่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เชื่อเหอะนะฮะที่มึงได้มาไม่รู้กี่สมัยแล้วเขาโฟกัสนี้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่อาจจะอินดี้ก็ได้อาจจะไปพะวงเกมกับลิเวอร์พูลก็ได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าสมมติเป๊ปจะอินดี้ผมว่าเผลอๆจะไปอินดี้นัดลิเวอร์พูลมากกว่าถ้าสมมติจะจิ้มให้พลาดอะนะครับจะจิ้มว่าเฮ้ยถ้ามันสามนัดเนี้ยแมนซิตี้พลาดนัดนึงผมว่าเผลอๆไปพลาดนัดกับลิเวอร์พูลก็คือชนะลิเวอร์พูลไม่ได้อาจจะเสมอหรืออาจจะแพ้อะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่แพ้ก็ได้อาจจะชนะเลยก็ได้นะครับแต่ผมว่าถ้าถ้าจะถ้าจะพลาดอ่ะน่าจะไปพลาดในลีกมากกว่า ผมคิดว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาโฟกัสมากแล้วคิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะไม่พลาด คิดว่าแมนซิตี้น่าจะชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้น่าจะชนะนัดแรกไปสบายๆอาจจะไม่สบายมากอาจจะชนะ สองศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็นัดสองอาจจะลำบากหน่อยไปผ่อนหน่อยเสมอหรือเฉือน หนึ่งศูนย์ อะไรประมาณเนี้ยคิดว่าแมนซิตี้น่าจะผ่านนะครับคู่ต่อมาครับ บี ยาร์เรอัล กับบาเยิร์นมิวนิกเล่นในบ้าน บี ยาร์เรอัล ก่อนนะครับเอาจริงๆนะผมว่าบาเยิร์นเจอ บี ยาร์เรอัล เนี่ยนัดแรกอาจจะสูสี feel เดียวกับซาวบวกเลยนัดแรกเนี่ยอาจจะสูสีอาจจะแบบ หนึ่งหนึ่ง อ่ะเผลอๆบียาร์เรอัลอาจจะชนะ หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะเสมอนะครับอาจจะเสมอ หนึ่งหนึ่ง บาเยิร์นอาจจะฝืดๆหน่อยนะครับแต่กลับมานัดที่สองเล่นในบ้านบาเยิร์นเนี่ยผมว่ามีสองลูก up แน่นอนนัดแรกเนี่ยน่าจะสูสีแต่นัดสองเนี่ยน่าจะเออทบต้นทบดอกอ่ะคู่นี้นี่ตีบาเยิร์นเข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมให้บาเยิร์นเลยส่วนคู่สุดท้ายเบนฟิก้ากับลิเวอร์พูลเหมือนคู่เมื่อกี้ผมว่านัดแรกอาจจะสูสีลิเวอร์พูลอาจจะเฉือน หนึ่งศูนย์ หรือไม่อ่ะแย่หน่อยก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่นัดสองเนี่ยผมว่าไม่น่าจะรอดนะครับคือเบนฟิก้าคือโอเคมันอาจจะมีดาวินนูเนสมันอาจจะ ฟอร์มดีมารอบก่อนๆนี้แต่เชื่อเหอะว่าเบนฟิก้าถ้าเทียบกับยุคสมัยก่อนผมว่าเบนฟิก้าตอนนี้ก็ drop ไปเยอะก็ drop ไปจากสมัยก่อนเยอะคือในลีกยังเบนฟิก้าในลีกยังแบบอยู่อันดับสามอยู่เลยอ่ะใช่ไหมแล้วลิเวอร์พูลเจอทีมที่ดีที่สุดในโปรตุเกสอย่างปอร์โต้ก็ตบมาสบายอ่ะสบายตีนอ่ะแล้วเบนฟิก้าก็อย่างที่บอกคือเขาก็โชคดีจับมาเจออาแจกด้วยใช่ไหมอาแจกก็มันก็ก็ drop ลงไปเยอะแล้วนะครับอาแจกถ้าจริงๆถ้าเทียบกับชุดที่เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนี่คนละเรื่องแล้วนะครับปีที่แล้วยังตกรอบแรกเลยอาแจกใช่ไหมคือแต่คนแค่ไปรู้สึกว่าอาแจกมันของเทนฮากมันต้องสุดยอดเฉยๆแต่เราตาม performance จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมว่าไม่น่าจะรอดลิเวอร์พูลอ่ะนะครับเต็มที่คือสู้ได้นัดแรกสู้ได้นี่แพ้ด้วยนะนะครับสู้ได้นี่คือแพ้ด้วยนะเดี๋ยวแพ้ หนึ่งศูนย์ เล่นสูสีหน่อยนะครับหรือก็เต็มที่ดีสุดก็เสมอแต่กลับมานัดสองในแอนฟิลด์เนี่ยไม่รอดนะครับไม่น่าจะรอดคู่นี้ผมว่าลิเวอร์พูลนี่ชนะสบายนะครับชนะสบายเลยไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะรอดมากไม่น่าจะไม่น่าจะสู้ลิเวอร์พูลได้นะครับสำหรับเบนฟิก้านะครับผมว่าเนี่ยแหละสำหรับผมนะเรอัลมาดริดแมนซิตี้บาเยิร์นลิเวอร์พูลเข้าไปนะครับเข้าไป